ยัง
อืม
เนื้อนี่
โอ้ย
ดีว่าเนื้อแบบเนี้ย
เออคักเนาะ
เนื้อถ้าเส้นข้างในมันงามๆนี่เห็นบ่
มันสดเนาะ
เนื้อมันสดมันอุ่นเลยเนื้อนี่ ถ้า อยากสิละลายกับมีดเลยเนี่ย
อืม
ราคาปะ ได้ มันละมุนในปากเลยนะ
สายจุสายจุ
ไปหาวันที่กันเดี๋ยวผมมา ไปปะ
เอาสิมึงดู
ผมแท้ผมแท้
ยอด
รอดนี่ไง
สายขม
ทำไม
อ๋อนี่ผม
เด็กน้อยกินบ่ได้แล้วลงผมเนี่ย
ก็เอิ้น
เออ ขมตายบ่เรื่อง
ผมเพีย ผมดี
อืม
เนื้อนี่สดๆนะ
หวานจ่วยๆเนาะ ยอด
แต่ตี 4ตี 5เนี่ยเว้ยเอาลงขาเขียงอื้อ รสอีหลีเนื้อตัวนั้น เป็ดไข่เนาะ ตอนแรกเพิ่นให้บ่ทันไข่เนาะพอไข่แล้วไผไปเอาเนี่ย
จีบมันนำเนาะ
ตับจักไหม
เอาดอกจอกเปลี่ยนเป็น30กีบนี่กินได้ได้นะ
เออ
ผ้าขี้ริ้วนะ
เฮ้ยหวานจ่วยๆ
โอ้จัดไป สุดยอดสุดยอด เป็นไง คัก
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
แม่
ยังร้านเนี่ยมันได้กำไรได้แค่น้อยเดียวมันก็ยัง ตาเงึดคักเนาะ แค่นิดเดียวทั้งทีนะมันร้านมันขายเฮาไปหยังเนาะ
เอา
มันตาเงึดคัก
ยิ้มดูจาน
จัด
ให้เชฟ
จัดมา
เอาให้เชฟเอา
ครับผม
เชฟกันเอา
ยอด มือ ยอด ลองเด้อตอนนี้เด้อ พี่น้องเลย
สุดยอด
อาหารสิงโตเด้อมัน เจ้าเหรอ
อืม
ยอดครับ มาพี่น้อง
ทั้งข้อต่อทั้งตับ
ยอดครับ
ทั้งหยังนี่โอ้ มันมีผักหลังตัวเพิ่นเฒ่าแน่เพิ่นซ่าๆแน่ลุง แต่ก่อนนี่เพิ่นโอ้ เซียนเกือนนี่
ได้การได้การ
แซ่บ
เนี่ยสดๆเลยโอ้สีงามนะ
สีเนื้อนี่นะ
เออ
มึงจะถือเนื้อเนี่ยจะแบบนี้เนี่ยได้เลย ถ้าเนื้อถ้าขุ่นๆข้างในเนี่ยบ่แดงปาดออกมานี่แบบนี้นี่
เออ
นี่
ครับ อันนี้คือสายเนื้อ
สายเนื้อ ได้อยู่ยามเช้าเนาะ